เลยนะคะ เนี่ยแจ็คเก็ตปนบุนวมลูกค้าเป็นผ้าแจ็คเก็ตนะคะ ผ้าเบาบวกผ้าหนานะคะไนกี้อย่างเงี้ยลูกค้า โอ้ยปังมากลูกค้าค่ะ อันนี้จะเน้นไซส์100ขึ้นไปนะคะสำหรับคนชอบขายไซส์กลางๆนะคะ หรือไซส์โตออกโตอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า เพราะว่าเด็กเขาจะไม่ได้ใส่ตัวเล็กพอดีตัวเขาต้องใส่เผื่อ 1-2 ไซส์เวลาขายอย่าลืมแนะนำให้ลูกค้าซื้อเผื่อไว้ 1-2 ไซส์นะคะ เพื่อจะได้ใส่ได้นานด้วยแล้วมันก็ไม่รัดเกินไปนะคะ พิงกุงานหายากตัวนี้เป็นงานตามหาลูกค้าไปขายนะคะ และเป็นสีฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นงานตามหานะงานแบรนด์พิงกุนะคะ คือแบบว่าคืออันเนี้ยรหัสนี้เขาจะเน้นสวยใหม่สะอาดลูกค้า Uniqlo แบบสวยๆเลย อ่ะ
7.8
ครบแล้ว8 โล8 โล <laughs> สีสวยเนาะสีม่วงอย่างเงี้ย เทาอมม่วงอย่างเงี้ย สีเขียวอย่างเงี้ย สีชมพูหวาน โอ้ มีแต่สวยๆอ่ะ ต่อไปถุ
4
งสี่ เฮ้ยมีกางเกงด้วยน่ารักกางเกงหรือเสื้อ ถุงสี่นะเนี่ย ดูสีดิ น่าขายทุกตัวเลยลูกค้า โอ๊ยปังไม่ไหวจริงๆ งานไอออกลูกชายคือขายดีมากเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือผ้าเนี้ยคือแบบดูดิ ผ้ามันโหลมากอ่ะ คือถ้าใครแบบช่วงใกล้หนาวละแล้วไม่รีบเริ่มขายนะมีบอกเลยว่าพลาดงานกันหนาวเป็นงานที่ขายอัพราคาได้ดีมาก ขนาดเสื้อกั๊กขั้นต่ำขายตัว39 49 59แล้วแบบเนี้ยขาย79 89 99 129คือส่วนใหญ่ขั้นต่ำต้องขาย79เพราะว่ามันเป็นงานแจ็คเก็ตคือมันเป็นงานทำราคาได้ อย่าไปขายให้มันเสียราคาตัวละ39 49ลูกค้า เพราะว่ามันเป็นแบบถ้าเนี่ยไปสั่งทำจริง ๆ มันไม่ได้ลูกค้า ลูกค้าจะไปขายในไนกี้ขายเลย159 189อย่างเงี้ย คือบางทีก็แบบว่า เอาไปขายแบบเสียราคาผ้าเขาหมด ของเขาเป็นงานแบรนด์อย่างเงี้ย สวยมาก ดูดิงานลูกสาวแบบผ้าคือกริบมากลูกค้า แนะนำนะคะ ลูกค้าใครอยากจะขายนะคะแจ็คเก็ตนะคะ ไม่ได้ใส่เฉพาะหน้าหนาวตัวนี้สามารถใส่ได้ทุกฤดูกาลนะคะ ตัวหนาหน่อยก็ใส่ในห้องแอร์นะคะ ลูกค้าขาใส่เดินห้างไปนะคะ เนี่ย อันเนี้ยใส่อันนี้คือตัวเนี้ยผ้าร่มใส่กันลมกันฝนกันร้อนกันแดดได้นะคะ เนี่ย โอ้ยแบรนด์ทั้งนั้นเลยพูม่าไนกี้อาดิดาสแต่เต็มไป ถุงนี้ถุงแบรนด์แต่ลูกค้าเต็มเปิบ ดวงใครดวงมันลูกค้าขา เขาเรียกว่าดวงใครดวงมันนะเพื่อนนะ คืองานสวยทุกตัวเลยเอาจริงๆเลยอันเนี้ยคือผ้าดูวิ้งวิ้งมาก ถ้าไม่เชื่อถามเพื่อนโบที่เคยมาเปิดดู ใช่ไหมโบ แล้วโบวันนี้ไม่มาเราอ่ะวันนี้ไม่มานะเราน่ะ เนี่ยดูดิ สวยทุกตัวเลยลูกค้าคือผ้าคือดีมากแล้ววิงมากเลยอ่ะ ไม่ขายตอนนี้จะขายตอนไหนขายตอนที่ตู้ลูกค้าเต็มไม่ได้นะดูดิโหล่มากเลยอะงานเจน6วะเนี่ย แบรนด์ทั้งนั้นเลยลูกค้าขา เฮ้ยลูกสาวด้วยนะจะมีหนึ่งตัว รหัสนี้ไม่ได้เน้นลูกสาวลูกค้าเน้นลูกชายเน้นลูกชายนะคะรหัสนี้เน้นลูกชาย ดูดิสวยมากเลย แต่อันนี้มันก็เน้นลูกชายอยู่แล้วเพราะมันเป็นกันหนาวเนาะเนี่ยดูดิผ้าเขาคือดีทั้งนั้นเลยลูกค้า ขายดิบขายดี อ๋อลูกไม่สบายไข้ขึ้นเอางั้นเป็นไข้เป็นหวัดแล้วใช่ไหม เป็นหวัดไงอย่างนี้แหละ ไอ้ฝนก็เป็นลูกฝนน่ะเนี่ยนี่มันจะมีชุดหมีติดมาด้วยนะชุดหมีนะคะลูกค้า โอ๊ย อายตัวอะไรเนี่ย ลายคือสวยมาก โอ้ดูสีดิ ไม่เคยเห็นอ่ะ คือสวยมากเลย น่าจะเป็นงานไป search Google ดูนะ ไป search Google ดูเพื่อนไป search Google ดู UT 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 เท่าไหร่แหละ
ตัวบางฟ้า777
ลงเลยค่ะ นะ
แต่ว่าเมื่อกี้ก็เจอ
8 กว่า
อืม
เดี๋ยวอีกถุงหนึ่งเขาไอ้นี่ค่ายัง
ถุงสี่
ถุง4แล้วอันนี้ถุง 5นะ
ต่อไปถุงห้า
จะเหลือถุงสุดท้ายไหมเจ๊โบสวยมากรหัสนี้รู้กันอยู่ ร้านนี้ถ้าคนเคยเปิดจะรู้อยู่แล้วว่าสวยมากลูกค้าดูดิงานคือสวยมาก โอ้ยถุงนี้ไม่ไหวดู Uniqlo ทั้งนั้นเลยแล้วดูผ้าดิ ผ้าคือดีมากคือแบบ งานสวยไงบุนวมรหัสนี้สวย top จ้า โอ้ยดูดิ งานโคตรสวย สวยมากจ้ะเพื่อนจ๋าบอกเลยนะจ๊ะอันเนี้ยคือ top 10 เลยนะคะ ใส่ได้ร้อนหนาวฝนได้หมดเลย Uniqlo เต็มเลยเนี่ย Uniqlo ลูกชายคือหล่อมากเลย เนี่ยมีทั้งผ้าเบาแล้วผ้าเนี่ยตัวนี้เด็กวัยรุ่นชอบนะคะ เนี่ย ผ้าเบาๆแจ็คเก็ต ผ้า ซักสอบไหมฝนให้ลูกดีขึ้นก่อนนะดูดิ บุนวมสวยๆเลยลูกค้า โอ้ยมีหมีด้วยนี่หมีอีกแล้ว น่ารักกรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบ ลูกชายคือหล่อมาก แบรนด์นะคะแบรนด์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  ป้ายห้อยขออนุญาตดึงออกเลยนะ ดึงออกเลยเนาะ เธอควรจะมีนะจ๊ะบอกเลย อันนี้คือรหัสนี้คือผ้าสวยนะจ๊ะผ้าสวยเน้นใหม่อะไรเงี้ย จากที่เปิดมาทุกๆรอบไป Uniqlo นะจ๊ะ Uniqlo เนี่ย ไม่ต้องตัดขุย งานอันนี้คือบุนวมลูกค้าต้องขายเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ต้องตัดขุยลูกค้า เป็นงานที่ เปิดแล้วสบาย เปิดแล้วสบายอะค่ะเนี้ย ไม่ต้องตัดขุยสบายมากขายอย่างเดียวเลย อยากขายมาก ไปดูลูกก่อนเลยตอนนี้แกน่ะ ดูสิ สบายเลยเนี่ยไม่ต้องตัดขุยเลยลูกค้า รหัสนี้คือไม่ต้องตัดขุยนอนสบายตีพุงเลย ไปดูลูกให้หายป่วยก่อนแล้วค่อยเริ่มเธอ อันนี้ใส่ได้สองด้านเลยนะ มีแต่ตัวสวยๆน่ะ ดูดิ สวยทั้งนั้นเลย โอ้ยสีคือได้หมดเลย โอ้ยสวยทุกตัวเพื่อนเลย สวยทุกตัวนะจ๊ะ ดูสิ ใครจะยกกระสอบก็ได้นะ 8,500 ซักอบรีดเรียบร้อย สีแดงแรงฤทธิ์ไปเลยนี้ แบรนด์แบรนด์แบรนด์โอ้โห สุดติ่งอะแม่ แม่งใหม่จะวงจะวังเลย อ่ะเรียบร้อยเจ๊ ครบครบต่อไปถุงหกใครวะ
ไม่รู้อะ
ถุงหกไอโบ โบจอง67ใช่ไหมเพื่อนโบเพื่อนโบ อ้าว Uniqlo โบ ไอโบชอบ Uniqlo สีเขียวไม่มี สีเขียวแม่โซดาไปหมดแล้ว ลูกชายคือหล่อผ้าคือสวยหมดเลยนะเอาจริง อันนี้คือแบบคือดีเลยนะจ๊ะ ว้าว สวยมากจัดไปสิคะ โบมาเอาผ้าเองทำเองใช่ไหม เอาแก๊กถุง7ถุง8เหรอกูทำผิดละ อันนี้ถุง6ของคุณแม่ปุณงั้นนะ แม่ปูนแม่ปูนแม่ปูนอยู่ไหมถุง6แม่ปูนโอเคขอโทษถุง6แม่ปูนเสียใจด้วยนะโบเข้าไปแล้วกันนะ ป้ายห้อยออกเลยเนาะมันป้ายรีแพ็ค เนี่ยลูกชายหล่อมาก ขอโทษ โอเคหล่อเลย baby doll Uniqlo อันนี้คือสีสวยมากนี่นี่นี่มีหมวกด้วยนะ อันนี้ใส่กันลมกันร้อนกันแดดกันฝนได้ลูกค้าขายได้เลยนะมันไม่ใช่บุนวมล้วนเนี่ยโบมันก็อย่างเงี้ย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูเด้ ถุงหก ตายแล้ว ตายแล้วใส่ได้สองด้านเพื่อน ถ้าเพื่อนจะปังขนาดนี้นะจ๊ะ ดูสิ มิกกี้เฮาแก แล้วลายแบบนี้คือราคาคุณลดอ่ะ ดูดิ โอ๊ยคิดว่ามันจะไม่มาปกติมันไม่ค่อยมา คือดีมากแม่ <laughs> ดีเลิศเลยนี้
แล้วคุณ
ใส่ได้สองด้านด้วย
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษภาษาไทยป่ะ PUNYAPAT ปุญญพัฒน์ เย็นในนั้นมันเป็นไอ้นี่ดูดิ300อันนี้ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ลายอันเนี้ย390บวกตัวนะควรจะขายสัก590นะคะขายไปก่อน โพสขายในกลุ่มไปก่อนเลยเพราะว่าลายมันสวยมากลายมันขายได้ แล้วดูลูกสาวตัวนี้ดิสีคือแบบ โคตรเจ็บโคตรเจ็บ โคตรเจ็บโคตรเจ็บ น่ายกกระสอบเนาะผ้าสวยทุกตัวเลยอ่ะใครจะยกกระสอบนะจ๊ะมาได้เลยซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เนี่ยราคาปกติอยู่ที่โอ้ยราคายกกระสอบก็ 6,900 แล้วนะลูกค้า อันนี้เราก็ให้โปรส่วนลดไปแล้วนะ เนี่ยดูดิงานสวยทุกตัวเลย ขายได้เลยเนี่ยแบบว่างานดีมาก โอ้ย โคตรสวยเลยสีแบบ หยิบแบบดูสีดิ วินมาก หน้าเหมาทั้งสอบเลยเนาะ งานสวยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นไม่อิงนิยายนะจ๊ะเนี่ยค่ะ หยิบข้างหน้าทีละตัวเลยลูกค้า อันนี้ชุดอะไรว้าย พูม่าตัวนี้โคตรสวย หมีวะเนี่ย หูยเสื้อเด็กโต
มีตัวยาว
สวยมากเลยอ่ะ เสื้อตัวยาวแก คือแบบโคตรสวยเลย
หน้าฝนใส่พอดีเลย
ดูดิ ใส่แบบหน้าฝนได้ด้วยหน้าได้ทุกหน้าเลยดูดิสวยมากตัวนี้เป็นเสื้อยาว พูม่าต่างหากใหม่กิ๊กเลย อุ้ย ตายแล้วว่า ตายเลย คนขายเก่งนะ ตอนอบมันเท่าไหร่15ป่ะ จำเวลาอบก่อน ครึ่งละ15ไหมอะ ต้องไปเซ็ต ค่าอบใหม่ ดูดิ ยังสวยเลยลูกค้า สีคือแบบว่าอันนี้โอ้ยลืมกลับไม่ต้องกลับอันนี้ไอส่งเลยส่งฟรีส่งแฟดเจ้ส่งแฟดวันนี้เลย แม่โอนเลยนะส่งแฟดวันนี้ส่งฟรีค่าส่ง150 บาท โอ้ยโซดาน่าจะเอาทั้งสอบแกสวยทุกตัวเลยอะขนาดค่าเปิดนะเขายังว่าสวยทุกตัวเลย แกมันสวยทุกตัวจริงๆ คือแบบว่าผ้าแม่งสวยทุกตัวเลย หูยดูดิ ถุงนี้คือแบบว่าได้กีฬาทั้งหมดเลยว่ะ อิจฉาแทนไม่ใช่เลยนะ เนี่ยถ้าคนชอบขายงานชายนะแล้วราคางานชายมันโคตรดีเลยนะเนี่ย แล้วงานเด็กวัยรุ่นด้วยอ่ะ สวยทุกตัวเลย วัยรุ่นอ่ะตัวละ150บวกนะจ๊ะเขาซื้อกันอ่ะ ขนาดสเวตเตอร์เขายังขาย150บวกเลย งานไอ อก32บวกอ่ะ อก32บวกเขาขายนี่ทั้งนั้นเลย8 โล เก็บหน้าถุงไป8 โล ของแฟดเดี๋ยวแฟดจะมาละ เจ๊ถุง6แล้วจะถึงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ชั่งไปชั่งมาเดี๋ยวขาดทุนเหมือนเดิมอะหนู คือบางทีมันก็ ชั่งไปชั่งมาคือชั่งเกิน ถุงสุดท้ายได้6 โล7 โลอะไรเงี้ย ถุงละ8 โลนะเพราะว่ามันตีข้างมาแค่80 โลลูกค้า รอบนี้ไอ้นี่น่าจะได้แค่80 โล Uniqlo ทั้งนั้นเลยอ่ะ 3D ต่างหากอันนี้ เอาถุง7นะจ๊ะแหมก็พูดไป <laughs> ธรรมดาเจ้หนูทีละเมื่อเช้าเปิดกระสอบCWA 3 ดาว 2A ขาดทุนไป 2,500 เพื่อน เดฟจิ๋วมา32 ตัว 1,000ยังขายไม่ได้เลย ยังไม่ได้ค่ากระสอบเลยรวมแล้วอะ อะไรนะรวมแล้ว ค่ากระสอบบวกค่าส่งมา15,000ขายรวมทั้งหมดแล้วนะคือ รวมงานที่ยังขายไม่ได้ด้วย คือรวมแล้วได้13,500ขาดยังไม่ได้รวมค่าซักเลยนะยังไม่รวมค่าจ้างแอดมินเลยนะ รวยมากอะเลย Uniqlo เมื่อเช้าขำตัวเองมากเลยกูเปิดงานไปเกิดมากูเริ่มปวดหัวแล้ว เริ่มไม่ค่อยอยากแยกแล้ว ค่ะ โอ้ย รวมแล้วก็ขายได้ทุกงานนะ ถ้าขายทุกงานคือได้3,500เอ้ย13,500ยังไม่ได้ค่ากระสอบเลย อันนี้เดี๋ยวต้องเอาค่าจ้างแอดมินอีก ค่าซักอบรีด2 คิว2 คิวนะชายโตเฮ้ยชายจิ๋วชายจิ๋ว ชายจิ๋วก็หญิงโต1,500ขำตัวเองมากเลย เอาเร็วถุง7นะ ลูกสาวลูกสาว เอาอันนี้ไปเที่ยวได้เลยนี่แม่ใส่ได้เนี่ย แม่ใส่ได้ มีไซส์เล็กด้วยนานๆจะโผล่มาไซส์80ว้ายดูดิแล้วพูม่าอันนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวมันเป็นแจ็คเก็ตนะ เนี่ยคืองานสวยมาก คือสวยมาก ของโบเดี๋ยวโบไปทำเอง ดูดิ ถุง7แล้วจ้า ตัวมันใหญ่ลูกค้า ได้ประมาณ20กว่าตัว โอ้ยโบ Uniqlo แกจะบอกว่าไม่มี Uniqlo นะโบ Puma Nike Adidas ก็ได้ สีสวยมากเลยว่ะตัวเนี้ย ลูกสาวน่าจะชอบมาก ถุง7แล้วนะจ๊ะ สีสวยมากลูกค้า งานสวยมากค่ะ สวยทุกตัวเลย Uniqlo สี งานแบบ สีคือได้หมดเลย ดูดี พิงกี้ สวยมาก Uniqlo อีก Uniqlo มาเยอะมากเลยนะ ลูกค้าที่เอาไปเปิดกระสอบเองอะ คนที่เขาเล่นงานนี้นะ เอาไป เดือนหนึ่ง 2-3 สอบอะ เขาเอาไปแล้วนะ คือเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่บุนวม มันมีแจ็คเก็ตด้วยที่ขายหน้าร้อนได้ เนี่ย อันนี้คือหน้าร้อนนะ ใส่แล้วแบบ ถ้าใครอ่ะ เด็กตั้งแต่ป.4 ขึ้นไปอ่ะ เขาใส่อย่างนี้กันอ่ะ ถึงมัธยมเนี่ย โคตรหล่อเลย บางตัวแบบไม่น่าซักเลย <laughs> ผ้ามันแบบวิ้งมาก เดี๋ยวสกรีนหลุด 7-8 โลแล้วนะถุงเนี้ย ดูดิ ป้ายยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่หมดเลย งานหัวเยอะมากลูกค้า หัวเยอะมาก แม่เจ้า สีนี้แบบสุดติ่งไปเลย เกิน อันนี้เกินมา2 ขีด ไม่เป็นไรถุงไอ้โบ เดี๋ยวจำไว้ เกินขีด ต่อไปถุง8นะ แม่เจ้า หูดีสีดีนะจ๊ะ นี่ คือหล่อคือสวยมากลูกค้าบอกเลย ไดโนโอ้ นี่ตัวนี้ได้ราคาเลยนะ ถุง8ถุง8อุ้ยอยากจะเอาอะไรนะกีฬาไว้ให้ ลูกชาย เจ๊ขวัญ หล่อมากเฮ้ยวันนี้เอาของไอ้นี่เจ๊ขวัญมาส่งไว้นะ มุดล้วนของเจ๊ขวัญยังอยู่เลย ขายปีนี้พอดีเจ๊ขวัญ ไม่ต้องลงทุนไปแล้ว สีสวยมากเลยอ่ะเขียวมิ้นท์อ่ะ ดูสีดิ มีเลือกหลายหลากดีเนาะ ถุง8นะจ๊ะเนี่ย มีผ้าแจ็คเก็ตด้วย เขาเรียกว่าแจ็คเก็ตปนบุนวมลูกค้า ทุกรหัสเขาจะทำแบบนี้แหละพระอินทร์พระจันทร์หรือเปล่านี่มังกรนี่ ผ้าคือดิ้งมากเลยคือดีตรงมีหมวกด้วยเนาะคือดีมากเลยนะถุง8เอาชุดหมีงานเข้าแล้วนี่ ได้หมีว่ะโบ หมีก็มีมานะมีคนถามอยู่ว่าได้หมีไหม เนี่ย สวยมากอันนี้บุนวม มิงมากเลยลูกสาว เด็กผู้หญิงอ่ะชอบอะไรกระตึบกระตาบมาก ลูกชาย ลูกสาวบุก ดึงไม่ขึ้น ต้องดึงกันบน สวยมาก อันนั้นปลายอยู่ข้างล่าง สีสวย แทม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  แกป้าโคตรหล่อเลย หล่อแบบว่าไอ้นี่มาก งานคือแบบลูกค้าคือไปได้เลยอ่ะ โห งานเข้าแล้วโบ อันนี้ชุดแกเลยว่ะ โบ ชุดนี้2 โลว่ะ ชุดแกใส่เลยนะเนี่ย ชุดนี้น่าให้ลูกเจ๊ขวัญใส่มากอะ อะไรนะ ปูนใส่อะ อันนี้ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่เลยนะ ใหญ่เลย อันนี้สวย สีสวยมาก คอแบบรูดถึงไอ้นี่เลย กี่โลแล้ว
7 9 8แล้วอะ
8แล้ว 8แล้ว <laughs> ใหญ่เลยเจ๊ขวัญ ต่อไปถุง8นะ ถุง9ถุง10ออกถุงเจ๊ขวัญพอดี จริง ก็บ้านเจ๊ขวัญหนาวกว่าบ้านมิวอะ หล่อมากอันนี้ ให้ลูกชายใส่ ลูกชายชื่ออะไรนะ มีแขนนะ มีแขน ย่านซักมา อ๋อ อบ15สวยมากลูกค้า สีคือได้เลยนะจ๊ะ โอ้